สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้ มารับปูกันอีกแล้ว นี่นะครับเรามีทีมงานหานะครับ
อีกอีกพี่นี้มา
วันนี้นะครับวันที
พอพ่อ
ห้า กันยายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับนี่ เหมือนเดิมครับ อันนี้ค้นหานะครับชาวไร่ชาวนานะครับผม
เฮ้ยเอาที่ค้ำออกมาหน่อยดิพี่ที่ค้ำกิโลข้างนั้นนะ อืม
ปูนาแท้ๆนะครับ อ่า ผู้ผู้ชมบางคนก็บอกว่าเป็นไอ้ปูเลี้ยงอีกอ่ะ
ตัวเลี้ยง
โหผมก็ว่าถ้าเลี้ยงง่ายขนาดนี้ผมก็น่าจะเลี้ยงอะนะ นี่อันนี้ปูนาแท้แน่นอนครับผมเดี๋ยวมาชั่งกันครับ ว่าวันนี้เขาจะได้เท่าไหร่ อันนี้ประมาณ สามคนนะครับ ฝากกันมา
แปดครึ่ง
นี่ครับมาดูกันสี่คนได้กิโลนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี้แปดโล
เอาพี่มา
แล้วมีเจ้าหนึ่งนะครับ
เก้า เอาเลย
เท่าไหร่ หกครึ่ง
แปดครึ่ง เก้าเก้าแล้วก็หก
ภารกิจ
อ่ะได้กิโลไม่รู้
เจ้าแรกครับ เดี๋ยวไปดูที่บ้านเขา ยังไม่ได้โทรมาเลย อ่าไปต่อครับ
ไปฝากไปนะคะก็มารอซื้อปู เจ้าที่สามนะคะนี่ ของป่านะนานะคะ ปูนาแท้นะคะนี่ เกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะเริ่มมีปู นี่มีพนักงานมาส่งแล้ว หนึ่งสาว